บรรยากาศดีบรรยากาศดีท้องทุ่งนา อยู่ในที่ทำงานก็มีให้มีนาอยู่เด้อ <laughs> ของเพิ่นของเพิ่นถ่ายให้เบิ่ง ป้าจ๋ามาบอกข่าวดี อิสานละเบล๋อเห็นบอกเมื่อวานป้าจ๋าไปส่งงาน มินนี่แม่ตัวใหม่สวยๆเพิ่นคลอดลูก ได้สี่ได้ห้าโต ตั้งแต่ตีสองพู บ่อยากเห็นบันไดเด้อเพิ่นปิดไฟแล้ว เพิ่นมาเฝ้ากันตั้งแต่ตีสองพอ คลอดแม่ใหม่แม่ใหม่ หมาน้อยเจได้บ่แม่นหมาประจา ได้ห้าโตจ้ะ สวยงามสวยงาม พ่อพันธุ์เพิ่นก็ไฮโซเถอะเด้อประกวดได้ สวยหล่อพ่อพันธุ์เพิ่นนะ ป้าจ๋าเก็บเกี่ยวมาฝากโอ้ยเมื่อวานนี่เว้า เป๊ะเลย เดี๋ยวสิมาถ่ายมาให้เบิ่งน้องมาให้เบิ่งว่าซานแม่นเลยพุ่นพุ่น นอนสะงือสะง่าอยู่ ไปจ้ะไปไปยาวไปยาวไป แม่ งาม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 ช่วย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 อย่าทับลูกเด้อ มาจ้ามาเบิ่งสมาชิกใหม่ของอิสานละเบล๋อ มาเจได้จ้ามาเจมาเฮียได้นี่พวันดูแล ออกมาสวยงามอลังการจ้า น่ารัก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  มีแต่ตัวหมุกหมุกค่ะแม่อยากมีแต่อยากครับ ขอบคุณขอบคุณค่ะ หนูน่ารักหนูน่ารัก พอบ้านขังยายจ๋าไว้ในคอกมาแล้วบ้า ขอบคุณและขอบคุณนะคะ มาเจ้เด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะ สีสวยงามเพราะเพิ่นเป็นบางแก้วเด้อจ้ะเด้อสีสันสวยงาม อลังการเบอร์วังมากเลยค่ะ น่ารักน่ารักน่ารัก อากาศ เช้าๆที่ประจาว่าพื้นไปเห็นงานเนาะ ไปเห็นงานแล้วว่าเพิ่นจะมาถ่ายอันหมามาท้องอยู่แล้วเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็คลิปหมานั่นละพ่อแม่เพิ่น เพชร เป็นพ่อ ลูกหมาน้องใหม่ ที่ประจาเปิดคลิปไปก็เลยมาเบิ่งในบ่อบรรยากาศรัวๆก็ต้องปั๊มน้ำ นกก็อยากอ่อนอวยอยู่เด้บรรยากาศแบบนี้ ป่ากล้วย โอละสุดท้ายบ่อ ญาติแห้งร้ายเพราะว่าท้ายบ่อ ก็เลยมา เล่าให้ฟังข่าวดีมื้อนี้ว่าลอยกระทง มากระค้ำคูดมาออกลูกว่าลอยกระทงพอดี เพิ่นได้อยู่ห้าโตแค่เพิ่นบนได้อีก ตั้งแต่ตีสองพอตีสองพ่อบ้านก็เฝ้าจนถึงแจ้งมับเลย ไปจ้าไปจ้ามาเบิ่งบรรยากาศเศร้าๆเนาะ งามงามบรรยากาศกำลังดีๆ อาแจ๋วสิไปตกป่าปู๊ไป ล่อป่าแต่ปู ไทยบ่อปู เบิ่งรถลาวปู ริบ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 อยู่พูนละ ไปจ้า